สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มารีวิวแม่น้ำเมืองพิษณุโลกครับพี่น้อง โอ้ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นเลยครับ แม่น้ำน่านขึ้นเต็มตลิ่งจะล้นตลิ่งครับ ถ้าติดตกอีกสัก 2-3 วันน่าจะล้นออกมาจากแม่น้ำน่านแน่นอนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ไปชมกันพี่น้อง ตรงนี้สะพานนเรศวรครับ ที่ยอดพระปรางค์สูงๆ นั่นคือ วัดหลวงพ่อพุทธชินราชครับ นี่เจดีย์เก่าแก่ครับ วัดราชบูรณะครับพี่น้อง มาดูน้ำนี่ครับ โอ้ ขึ้นสูงมากครับ ล้นออกมาแล้ว ฝั่งนู้นล้นทางวิ่งแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มจะล้นเข้ามาทางที่ประชาชนใช้ออกกำลังกายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ดู โอ้โห น้ำท่วม ปีไหน ปีไหนผมจำไม่ได้ครับ ท่วมเมืองพิษณุโลก แถวในคงในค่ายท่วมหมดนะครับ ช่วงปีไหนจำไม่ได้ครับ ปีนี้คงไม่ท่วมในค่ายแล้วครับ ดูแล้วครับพี่น้อง ดูน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้อง น้ำ <coughs> อัปเดตวันนี้เลยครับ ล่าสุดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกครับพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับ กดหัวใจด้วยครับพี่น้อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้จัดทำครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง